รีบๆพูดมา
แน่ใจเหรอว่าทำงานอยู่
ใช่สิ แค่นี้แหละ
ไหนบอกว่าทำงาน
อ้าว นี่คุณมาได้ยังไงเนี่ย
พี่เดช ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ฉันเป็นภรรยาของคุณเดช
บัวบาน พี่รักบัวบานมากนะ พี่มีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่กับบัวบาน แต่พี่มีครอบครัวของพี่อยู่แล้ว พี่ขอโทษนะ
แต่ถ้าเธอหูแล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เขาเลิกบ่ได้ คนมันหักหมดใจ แล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ เลือกให้เฮ็ดจังใด จากหัวใจ มันหัก ขอสองเคยคนอยู่บ่ หลายปีบ่ที่เฮ็ดให้เขาแพ้เธอ คนในมันบอกได้อยากทำนั้น
เหมือนตายทั้งเป็น เมื่อได้เห็นเธอไป กับเขา กลายคนที่สิ้นใจ รอวัน เผา โอ้ความรักช่างแสนเศร้า
เหมือนตาย ยังวนกับคำว่ารัก ที่เธอให้ แต่ขอสัญญาจะรออาย
แม้ตายเป็นผีก็ยังจะรัก จะอ่อนวอนถึงมาที่รักทั้งใจ ขอรอคนรัก จะรอรอรอพี่
หยุดบัวบานต่อให้เจ้าจะรักมากแค่ไหนก็กลับไปรักกันไม่ได้การฆ่าตัวตายมันจะเป็นตราบาปของชีวิตเจ้า หยุดสร้างเวรสร้างกรรมและกลับไปเกิดใหม่เสียทีเถิดบัวบาน
ขอเสียงปรบมือ
อ๋อยังไม่จบนะ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบนะฮะอ่าใจเย็นครับท่านคณะกรรมการใจเย็นนะโอ้ยังไม่จบนะฮะ
อันนี้มันเป็นมุกนะท่านผอ
แสดงว่าไม่ รอติ๊บค่ะเด็กรอติ๊บค่ะ
ไม่มาไม่มา เพลงไม่มา
ติ๊บติ๊บติ๊บมอบติ๊บ
ไซซีค่ะ นี่ไง ไซซีไม่ ถึงตอนไหนอ่ะนี่เท่าไหร่อ่ะ มันส่งเลย
รอก่อนนะครับรอก่อน เพลงไม่มาครับ เพลงไม่มาครับก็เลยไม่มา
เราไม่แบ่งว่าใครไม่แบ่ง
อ่ารับก่อนลูกโอ้สีม่วงรับก่อนเลยฮะกับท่านผู้อำนวยการนะ เรียกว่า อ่ายังยังยังต่ออยู่ยังต่ออยู่นะครับ
เกิดชาติหน้าฉันใด ฉันขอรักพี่ชาติไทย อย่าให้เจ็บปวด ทรมานเหมือนชาตินี้อีกเลย และนี่ คือเรื่องราวของฉัน บัวบาน
ฮัลโหลจบจบจบจริงแล้วใช่ไหมลูก อ่าจบจริงแล้วขอเสียงปรบมือให้กับคณะสีม่วงนะฮะ เรียกว่าเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์เลยนะไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ
ครับ